สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ ค่ะ และสัปดาห์นี้เราก็ยังคงอยู่ในช่วงของเล่าเรื่องเรียนนอกบอกเรื่องทุนกันอยู่ค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราไปคุยกันในเรื่องของทั่วๆไปเรื่องของระบบการศึกษา ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาคุยต่อเนื่องกันค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญของทางรายการ ก็จะเป็นแขกรับเชิญต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ คือคุณฮิโรชิโทมิตะ ซึ่งเป็นเลขาธิการเอกของสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ซึ่งมากับล่ามคือคุณอิงนะคะ และแขกรับเชิญอีกท่านก็คือคุณทาคาชิฮางิฮาระซึ่งเป็นผู้อำนวยการขององค์การสนับสนุนนักศึกษาแห่งประเทศญี่ปุ่นสำนักงานประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่าแจสโซค่ะ มากับล่ามชื่อคุณตุลนะคะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่
สวัสดีคร
สวัส
ะ
ับ
ดีครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันทั่วๆไปในเรื่องของประเทศญี่ปุ่นกับระบบการศึกษานะคะ สัปดาห์นี้เรามาเริ่มข้อมูลเฉพาะกันเลย ค่าใช้จ่าย ถ้าเราพูดกันเรื่องของ ค่าใช้จ่ายสำหรับการไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่น พอให้ตัวเลขที่เป็นไอเดียคร่าวๆให้กับน้องๆคนไทยนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ 日本留学の支出支出はどうなんでしょうか。高いですか？
日本留学はあの高いと思われてますけれども、あのそんな、そういう、そんなことはありません。
หลายคนคิดว่าค่าใช้จ่ายในการไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นอ่าราคาแพงอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
อือฮึ ค่ะ
まず授業料ですけれども、国立大学の授業料は学部でも大学院でも約ごじゅうよんまん円と欧米やオーストラリアの大学に比べても安くなっております。私立大学でも文系が約ななじゅうまん円、理系が約ひゃくまん円です。
เอ่อค่าเล่าเรียนในมหาลัยของรัฐของรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทก็ประมาณห้าแสนสี่หมื่นเยนค่ะ
ค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นเยน ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
เอ่อ ประมาณสอง เออ
สองแสนกว่า
สองแสนกว่าบาท
อืมไม่ถึง
บาท อ่า
ค่ะ
อ่าฮะต่อปีใช่ไหมคะ
ไม่ถึง
ต่อปีค่ะ
ค่ะอือฮึ
ก็เมื่อเทียบกับมหาลัยทางยุโรปหรือว่าออสเตรเลียแล้วก็ถือว่าถูกกว่ามากอะค่ะ
ถูกกว่า ใช่ ค่ะ อือฮึ
ก็ส่วนมหาลัยเอกชนนะคะหากเป็นสาขามนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ก็จะประมาณเจ็ดแสนเยน
ค่ะ
สาขาวิทยาศาสตร์ประมาณหนึ่งล้านเยนค่ะ
อืม ค่าใช้จ่ายจะต่างกันตามสาขาวิชาที่เรียนด้วย
ค่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
住居、住居費については、東京だとあのアパートや、ま、ま、アパートを借りた場合は約よんまん円からはちまん円、大阪ですと約さんまん円からななまん円、大学の寮とかに入れば月約いちまん円ぐらいで済みます。
อือฮึ
ค่าที่อยู่อาศัยในกรุงโตเกียวนะคะก็ประมาณสี่หมื่นถึงแปดหมื่นเยน
อืม ค่ะอือฮะ
อ่าถ้าเป็นโอซาก้าก็จะประมาณสามหมื่นถึงเจ็ดหมื่นเยน แล้วก็แต่ถ้าอยู่หอพักของทางมหาวิทยาลัยอะค่ะก็จะเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นเยน
อืม ค่ะ อือฮึ
ส่วนค่าอาหารในมหาวิทยาลัยก็ประมาณหนึ่งอ่าสามร้อยเยนต่อมื้ออะค่ะ
อืมสรุปเป็นยอดประมาณค่าใช้จ่ายค่ากินอยู่เนี่ยค่ะยกเว้นค่าเล่าเรียนเนี่ยตกประมาณเดือนสักเท่าไหร่ฮะเอาเป็นตัวเลขกลมๆพอให้ได้ไอเดียได้ไหม
อ่า
เป็นเยนก็ได้
大まかにあの、えー、一月は、えーどのくらいかかりますか？
ประมาณ
私言いましょうか。えーと、ジャストが調べた数字なんですけれども、えーと、ななせんにんに、えー、アンケートを取った結果、いっかげつの平均の支出額は、えー、じゅうさんまんはっせんえん
อือฮึ
でした。
ก็อันนี้คือเป็นตัวเลขที่ทาง เจสโซ รวมมานะคะในเรื่องของผลสำรวจค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งปีเนี่ยจากการสำรวจอยู่ที่
ค่ะ อืม
เจ็ดพัน คนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ในระดับเฉลี่ยนะคะหนึ่งคนเนี่ยอยู่ที่
ค่ะเฉลี่ย
หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน เยน
หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเยน
ประมาณห้าห้าสี่ถึงห้าหมื่นโดยประมาณ
うん。
ยงโกมังไร
อืม
でこれはあの授業料もあの含まれてます。
อันนี้ใช่ค่ะซึ่งในตัวเลขแสนสามแปดหมื่นนี่ก็คือจะเฉลี่ยในเรื่องของค่า
อ่า
ค่าเรียนลงไปด้วยค่ะเป็นเฉลี่ยต่อคน
อืม อ่าหนึ่งแสน
สามหมื่นแปดพันเยน
พันอ่าประมาณสี่หมื่นกว่าบาทใช่ไหม
โดยเฉลี่ยนะคะตอนนี้เรทน่าจะ
อ่า
ただあのやっぱり東京みたいな大きな都市ですと
อ่าฮะ
物価が高いので生活費もかかるので、えっと、この平均よりは高くなります。一方で地方に行けば物価の安いところに行けばこれよりも安いと、その辺はあの結構開きがあります。
ค่ะก็ตัวเลขตรงนี้คือเป็นตัวเลขเฉลี่ยกลางอะนะคะว่าประมาณอยู่ที่แสนสามกว่าๆแต่ว่าอยู่ที่ในเรื่องของที่เราไปอยู่ด้วยเมืองที่เราไปอยู่ด้วยว่าอยู่ตรงไหนถ้าเกิดสมมติว่าไปอยู่โตเกียวซึ่งค่าครองชีพค่อนข้างสูงเนี่ย
อือฮึ อ่า เมืองอืมอืม ค่ะ
ก็อาจจะอัพจากตัวเลขเฉลี่ยตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่า
อ่าอื
ถ้าใครที่เลือกไปในพื้นที่ที่
ม
ค่าครองชีพต่ำกว่านี้ก็คือก็ค่าครองชีพต่อเดือนเนี่ยก็จะต่ำลงกว่าเลขตัวนี้ลงไปอีกนะคะ
อืมอือฮึค่ะ แล้วถ้าอันอันนี้เป็นเรื่องของ budget โดยรวมนะคะคราวนี้ถ้าพูดเรื่องของทุนการศึกษา ทุนการศึกษาของรัฐบาลหรือของเอกชนก็ตามมีรูปแบบของทุนการศึกษาที่มีให้สำหรับเด็กต่างชาติยังไงบ้างคะ
เอ่อ奨学金のあの種類とか説明させて、え、説明していただきたいんです。
はい。
อือฮึ
えーと、今あの留学生の約ろくじゅっパーセントが何らかの奨学金を受けているということになっています。
ก็คือนักศึกษาต่างชาติประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
ที่ศึกษาในประเทศญี่ปุ่นก็ได้รับทุนการศึกษาจากหลายแหล่งทุน
อือฮึ อืม อือฮึ
แต่ทุนการศึกษาของญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะต้องไปเรียนที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วจึงจะค่อยขอเอ่อสมัครรับทุนนะคะ
อันนี้หมายถึงทุนของรัฐบาลหรือเปล่าคะ
อ่าทุนของรัฐบาลนะคะ
อ่าโอเคอือฮึค่ะ
あのまずそしたら日本政府奨学金の紹介をします。
ก็คือเอ่อจากนี้ไปจะเอ่อแนะจะนำเสนอเอ่อเกี่ยวกับทุนการศึกษาของรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ
เรื่องของทุนอ่า มีอะไรอยู่บ้างอ่าโอเคค่ะ
はい、日本政府奨学金はあの授業料も含めて生活費も含めてフルサポートの奨学金です。
อือฮึ
ค่ะก็รัฐบาลรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็มีทุนการศึกษาแบบเอ่อจำนวนเต็มอะค่ะก็คือ full support
อ่าฮะ อ่าฮะค่ะ
あの奨学金の種類としては、研究留学生、教員研修留学生、学部留学生、高等専門学校留学生、専門学校留学生、日本語、日本語、日本語研修留学生、ヤングリーダーズプログラムのなな種類があります。
ก็คือจะมีทุนอยู่เจ็ดประเภทนะคะ
ค่ะเจ็ดประเภทอือฮึ
หนึ่งก็คือทุนระดับนักศึกษาวิจัย
ค่ะ
อ่าสองคือทุนนักศึกษาอบรมวิชาชีพครู
ค่ะ
สามทุนระดับนักศึกษาปริญญาตรี
ค่ะ
สี่ทุนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยี
อือฮึ
ห้าทุนนักศึกษาฝึกอบรมวิชาชีพหกทุนญี่ปุ่นศึกษาแล้วก็อันสุดท้ายก็คือทุน
อือฮึ
Young Leaders Program หรือเรียกย่อๆว่า วาย แอล พี ค่ะ
อือฮึค่ะ
うんえー昨年にせんじゅうねん度にはろっぴゃくにじゅうきゅうにんのタイ人の留学生がこの奨学金をもらって日本で勉強しています。
ก็คือในปี สองพันสิบ นะคะ ก็มีนักเรียนไทยที่ได้ทุนจำนวนนี้อยู่
ค่ะ
หกร้อยยี่สิบเก้า คนนะคะซึ่งตอนขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อือฮึ ค่ะโอเค
にせんじゅうにねん度の大使館推薦の研究留学生、学部留学生、高等専門学校留学生、専修学校留学生の応募はもう締め切れ、締め切りましたけれども、これから来年にかけてその他の留学の奨学金については応募がありますので、募集がありますので、大使館のホームページ等であの情報を入手してください。また、あの選考にあたっては日本語の専攻をしている人以外には日本語の能力は問いませんので、どしどし応募してください。
ค่ะก็คือปีเอ่อทุนของปี สองพันสิบสองอะค่ะซึ่งก็คือถ้าได้ทุนปีนี้ก็จะไปปีหน้าเนาะ
อือฮึ อืม
ก็คือทุนระระดับนักศึกษาวิจัยทุนระดับนักศึกษาปริญญาตรีแล้วก็ทุนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีทุนนักศึกษาฝึกอบรมวิชาชีพอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็ได้ปิดรับสมัครไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนทุนอื่นๆนั้นจะเปิดรับสมัครไปเรื่อยๆจนถึงปีหน้าค่ะ
อือฮึ
ก็ถ้าสน
จริงๆมีที่โอ้มีเว็บไซต์ให้น้องๆเข้าไปดูข้อมูลไหมคะ
อ๋อค่ะก็คือถ้าสนใจสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของสถานทูตค่ะ
ค่ะคือ
ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช ดอท อี เอ็ม บี ขีด เจแปน ดอท จี โอ ดอท เจ พี ค่ะ
อือฮึโอเคค่ะโอเคอันนี้เป็นเรื่องทุนในส่วนของรัฐบาลเท่านั้นถูกไหมคะและในส่วนของ แจสโซ ล่ะคะมีข้อมูลทางเรื่องของทุนให้กับน้องๆไหมคะ
はい。えっと、ジャストでは、すでに日本にいる留学生に対して奨学金を支給しています。えー、にせんじゅういちねん度の場合、えー、学部レベルの留学生に対しましてはいっかげつよんまんはっせんえん、えー、大学院レベルの留学生に対しましてはいっかげつろくまんごせんえん、えー、支給期間は、えー、一番長くて最長でいちねんかんの、えー、奨学金を支給しています。
อือฮึ
ก็ในส่วนของ
อือฮึ
จัสโซ นะคะก็จะมีการให้ทุนสำหรับน้องๆที่ไปด้วยทุนตัวเองที่เรียนอยู่ในญี่ปุ่น
ค่ะ
นะคะที่มีการให้ก็คือในปี สองพันสิบเอ็ด ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าแบ่งให้เป็นตามระดับนะคะถ้าเกิดว่าเรียนในระดับที่เป็นปริญญาตรีตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
สี่หมื่นแปดพัน เยนนะคะต่อเดือนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นระดับที่เป็นปริญญาโทหรือบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
หกหมื่นห้าพัน เยนนะคะซึ่งระยะเวลาในการให้ทุนตรงนี้เนี่ยมากสุดก็คืออยู่ในระยะเวลาหนึ่งปีในการให้ทุนค่ะ
ค่ะ อืม ทุนของเด็กที่เรียนอยู่ในญี่ปุ่นแล้วถูกไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีเว็บไซต์ให้เด็กเขาดูไหมคะ
เว็บไซต์มีค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอให้ทิ้งเว็บไซต์ให้ด้วยค่ะ
ええ、
ได้ค่ะ
それからあと交換留学であの日本に来る留学生に対しても、えー、奨学金を支給しています。これはあのタイの大学と日本の大学に交流協定があって、その協定に基づいて日本に来る留学生に対しまして、えー、いっかげつはちまんえんの奨学金を支給しています。でこれ以外にも大学独自や日本の企業や日本の地方自治体が奨学金を出しています。
ก็นอกจากทุนตัวนี้แล้วนะคะที่บอกไปว่าสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ในญี่ปุ่นด้วยทุนตัวเองเนี่ยก็คือสามารถขอได้ทุนเมื่อสักครู่แต่ว่าก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นสำหรับน้องๆที่ศึกษาอยู่ในเมืองไทยนะคะจะเป็นเรียกว่าทุนแลกเปลี่ยนระยะสั้นนะคะซึ่งทุนแลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยก็คือจะต้องเป็นระหว่างมหาวิทยาลัยไทยอย่างที่กล่าวตอนต้นนะคะว่า
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่า
อือฮึ
ต้องเป็นมหาวิทยาลัยไทยกับญี่ปุ่นที่ทำความร่วมมือกันมีสัญญาความร่วมมือระหว่างกันใช่ค่ะก็คือจะสามารถสมัครในทุนที่เป็นแลกเปลี่ยนนักศึกษาตรงนี้ได้นะคะก็จะได้รับการรับการ
มีกันอยู่แล้วค่ะอือฮึ อือฮึ
support ทุนตรงนี้อยู่ที่ แปดหมื่น เยนนะคะต่อเดือน
อืมค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากทุนของ จัสโซ มันก็จะมีทางหน่วยงานต่างๆที่เป็นภาคเอกชนหรือตัวมหาวิทยาลัยเองที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของทุนต่างๆกับนักศึกษาต่างชาติอีกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีเว็บไซต์ให้น้องๆเข้าไปหารายละเอียดไหมคะ
ก็ในเว็บไซต์ตรงนี้เข้าเว็บไซต์ของ JASSO สำนักงานไทยก็ได้ค่ะที่
ค่ะคือ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู นะคะ jeic นะคะขีดตรงกลาง Bangkok ตัวเต็มเลยนะคะแล้วก็ org ค่ะ
โอเคค่ะ คงต้องพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ เราไปคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็เราคุยกันเรื่องของทุนไปแล้ว คราวนี้เด็กไทยจำนวนมากถามเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะ ถ้าเราไปในฐานะของนักเรียนเราทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นได้หรือเปล่าคะ
留学あ留学生は留学している間にあのアルバイトできますか？
はい。えっと、留学ビザの場合には、事前に入国管理局の許可が必要でありますけれども、正規生の場合、学期中であればいっしゅうかんににじゅうはちじかん、休み期間中であればいちにちはちじかんまでアルバイトができます。
ค่ะก็คือเอ่อถ้าได้รับวีซ่า college student นะคะ
อือฮึ
ก็คือถ้าเป็นนักศึกษาภาคปกติตามกฎแล้วสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้เอ่อถ้าถ้ากำลังเรียนอยู่ก็คือหนึ่งสัปดาห์ทำได้ยี่สิบแปดชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็นวันหยุดก็คือสามารถทำได้แปดชั่วโมงต่อหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ่าคือ full time
ค่ะ
ถ้าเป็นวันหยุด
ค่ะ
ถ้าเป็นวันที่เรียนอยู่
ถ้าเป็นวัน
ก็นับเป็นอาทิตย์
ค่ะนับเป็นอาทิตย์ไม่เกินยี่สิบแปดชั่วโมง
อืม โอเค ค่ะ โอเค ค่ะ โอเค ถ้าอันนี้เป็นเรื่องของทำงาน นั่นเป็นเรื่องของถือวีซ่านักเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเวลาพูดถึงว่าเด็กสนใจจะไปเรียน แล้วต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเริ่มต้นยังไงดีคะ จะเริ่มต้นเนี่ยก็เรื่องหาข้อมูลหรือว่าขั้นตอนในการที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น
はい、えー、留学希望者にはよんダブリューにエイチを考えて留学計画を立てるように指導しています。えー、Why 目的は何？
อือฮึ
Where どの留学先で？ How long
อือฮึ
どのぐらいの期間？ What 何を？
อือฮึ
When いつから？
อือฮึ
それと How much いくらぐらいの予算で留学するかというのを指導しています。
อือฮึ
ค่ะในเรื่องของการ plan ตรงนี้นะคะก็อยากให้คิดจาก base ที่เป็น สี่ ดับเบิลยู นะคะแล้วก็ สอง เอช นะคะทีนี้
ค่ะ
สี่ ดับเบิลยู สอง เอช มีอะไรบ้างนะคะ
สี่ดับเบิลยู อืม
ค่ะ หนึ่ง ดับเบิลยู แรกนะคะก็คือ why นะคะ why ว่าวัตถุประสงค์ของการเรียนคืออะไรนะคะสอง
ค่ะ ค่ะ
where ที่ไหนก็คือมีสถาบันการศึกษาที่ไหนที่เราต้องการไปเรียนบ้างนะคะที่รองรับอยู่นะคะสามคราวนี้มามาตัว
ค่ะ
H ก่อนนะคะข้ามมาที่ตัว H ว่า how long นะคะระยะเวลาว่า
ค่ะ ค่ะ
นานแค่ไหนที่เราต้องไปศึกษา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็กลับมาที่ W ที่ สาม ก็คือ what นะคะ
ค่ะ
ก็คืออะไรที่เราต้องการเรียนคือสาขาวิชาใช่ค่ะที่เราต้องการเรียน
สาขาอือฮึค่ะ
แล้วก็ when นะคะ ก็คือเมื่อไหร่เราจะต้องไปเริ่มเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงนะคะ
อืม ต้องการไปเมื่อไหร่ ค่ะ อือฮึ
แล้วสุดท้ายสำคัญสำหรับน้องๆมากคือ H สุดท้ายก็คือ how much จำนวนเงินที่ต้องเตรียมคือเท่าไหร่นะคะก็คืออยากให้คิดจากเบสตรงนี้
อืม อืม อือฮึ อืม โอเค
それからあの学部と専門学校については、授業はほとんど日本語で行われます。最近では英語で授業をやる大学や大学も増えてきていますが、学部や専門学校へ留学する場合はある程度日本語能力が必要ということはあの皆さん覚えておいていただきたいと思います。
ก็ในสำหรับระดับการเรียนที่เป็นระดับปริญญาตรีหรือว่าอาชีวศึกษาต่างๆเนี่ยนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าหลักสูตรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีหลายๆมหาวิทยาลัยที่เพิ่มในหลักสูตรระดับปริญญาตรีเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะหลักสูตรภาษาอังกฤษมากขึ้นแต่ก็ยังอยากให้น้องๆที่คิดจะไปเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็อยากยัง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 คงมีความจำเป็นอยู่อะค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ต้องมี อืม อืม อือฮึ ค่ะ
で次は留学情報の収集ですが、ジャストのタイ事務所や、えー、タイにある日本の大学の事務所で留学生の先輩などからもいろんな情報を入手することができます。
อือฮึ
ก็สำหรับในเรื่องของการหาข้อมูลศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นว่าแน่นอนก่อนไปเราก็ต้องมีการรวบรวมข้อมูลในการตัดสินใจนะคะก็หนึ่งเลยคือก็สำนักงานแจโซในเมืองไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ข้อมูลในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของรุ่นพี่ที่จบมาจากญี่ปุ่นนะคะก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่จะหาได้นะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
それとあの今年くがつふつかの金曜日にチェンマイで、くがつよっかの日曜日バンコクで日本留学フェアを開催します。日本からバンコクの場合ごじゅうにの大学、チェンマイはさんじゅうごの大学があの留学生募集に来ますので、そういう会場でいろんな情報を入手して留学先を決めるのもいいと思いますので、ぜひ活用してください。
ก็อย่างที่เราจัดงานแนะแนวค่ะในเดือนกันยาที่จะถึงเนี้ยนะคะเราก็จะมีวันที่สองกันยากับวันที่สี่อะนะคะที่เราจะจัดงาน
ค่ะ สองกันยากับสี่กันยาค่ะ
ค่ะกับวันที่สี่กันยาที่จะมี
วันที่สองกันยาจัดที่ไหนคะ
ทาง ที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็วันที่สี่เชียงใหม่ที่
ค่ะ สถานที่
Imperial แม่ปิงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่สี่ก็คือที่โรงแรมเอเชีย
วันที่สองจะเป็นวันศุกร์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้ววันที่สี่ที่กรุงเทพจะเป็นวันอาทิตย์
อาทิตย์ใช่ค่ะ
วันอาทิตย์จัดที่ไหนคะ
ที่โรงแรมเอเชียค่ะตรง
ค่ะ
บี ที เอส ราชเทวี
ค่ะเวลา
นะคะ สิบโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อืม โอเค ต้องรบกวนฝากถามให้นิดนึงค่ะ เด็กเข้ามาในงานเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ของญี่ปุ่นมาเอง ถูกไหมคะ จากมหาวิทยาลัย เด็กพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้แต่อยากไปเรียน แต่ละที่เขามีล่ามช่วยไหมคะ แต่ละ แต่ละบูธ อ่ะ เรียกคำว่าแต่ละบูธ ต้องฝากรบกวนถาม เพราะว่าเด็กไทยโดยทั่วไปบางทีอยากไป แต่ว่า อ่ะ ยังไม่ได้เตรียมเรื่องภาษาเนี่ย ตรงนี้มีความช่วยเหลือที่ให้กับเด็กคนไทยที่ต้องการไปเอาข้อมูลยังไงคะ
英語ができない、日本語ができない学生が
日本語は各部は通訳が持っているんですか？
はい、あのブースの中には必ずあのタイ語のつタイ人の通訳が入っていますので、安心してあの日本の大学の先生とかのコミュニケーションも問題ありませんので、どんどん来てください。
ค่ะก็ในงานคืออย่างที่กังวลว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นทางอาจารย์ที่มาจากญี่ปุ่นโดยตรงเนี่ยน้องๆที่คนไหน
อือฮึ คุยกันไม่รู้เรื่องกับเด็กไทย
ใช่น้องๆคนไหนที่ไม่ได้ก็คือไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าในทุกบูธเนี่ยจะมีรุ่นพี่ที่
อืม อืม อ่า
ที่เป็นคนไทยคอยที่จะเป็นล่ามช่วยเหลือน้องๆอะนะคะก็คืออาจจะเป็นรุ่นพี่นักเรียนเก่าที่จบมาก็ประจำในทุกบูธเลยค่ะไม่มีปัญหา
อืมโอเค ค่ะ อืมโอเคค่ะ แล้วเราคุยกันเรื่องของ <coughs> การเริ่มต้นหลักเกณฑ์การคิดแล้วก็แหล่งข้อมูลที่จะไปไปไปหาข้อมูลเรื่องของข้อมูลเรียนต่อด้านการศึกษาคราวนี้พูดถึงเรื่องวีซ่า วีซ่าไปเรียนไปเป็นนักเรียนก็ต้องขอวีซ่านักเรียนใช่ไหมคะช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่านักเรียนเข้าประเทศญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ
ค่ะ留学生のビザの情報を教えていただきたいんです。
はい。えーと、日本ではあの高等教育機関や日本語教育機関に入学する場合、受け入れ機関が入学者のために日本国内で在留資格認定申請を行っています。受け入れ機関から在留資格認定書が届けば、それを持って日本ビザセンタージェイバックに行けば在留資格、留学のビザを受け取ることができます。
อือฮึ
ค่ะก็คือ ในกรณีที่จะเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นหรือว่าสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่นนะคะก็คือทางสถาบันทางนั้นนะคะเขาจะที่จะรับเราเข้าไปเรียน
ค่ะ ออกใบเป็นเอกสาร
ก็จะออก ค่ะจะออกจดหมายรับรองให้เรา
ค่ะ
เข้าเรียนจากที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วพอเขาส่งมาแล้วเมื่อเราได้รับจดหมายรับรองนั้นแล้วก็นำไปยื่นขอขอวีซ่านักเรียนได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมก็เรียกว่าต้องหาที่ที่รับเราเข้าเรียนก่อน
ค่ะ
แล้วใช้เอกสารอันนั้นมาตามขั้นตอนในเรื่องของการยื่นวีซ่าไปมีแหล่งข้อมูลทางเว็บไซต์ที่ให้น้องเข้าไปดูไหมคะเวลาต้องการเข้าไปดูเกี่ยวกับ
ค่ะ
ขั้นตอนการขอวีซ่านักเรียน
ค่ะก็เข้าไปดูในได้ในเว็บไซต์ของสถานทูตญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะคือ
คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช ดอทอี
อืม
เอ็ม อี อี เอ็ม บี ขีด เจแปน ดอท จี โอ ดอท เจ พี ค่ะ
ค่ะโอเคก็ถ้าสำหรับคนน้องๆคนผู้คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจถ้าต้องการพ่อข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อไปได้ทั้งที่ ทั้งแจสโซแล้วก็ทางสถานทูตใช่ไหมคะรบกวนช่วยให้รายละเอียดในการติดต่อสำหรับน้องๆที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
ค่ะก็คือของสถานทูตญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะที่อยู่ก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดถนนวิทยุ
ค่ะ
อ่าลุมพินีปทุมวันกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสามศูนย์
これも言って。
ค่ะ
เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์สอง สองศูนย์เจ็ด แปดห้าศูนย์สี่ หรือว่า
ค่ะ
ศูนย์สอง หกเก้าหก สามศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ
ค่ะ แล้วส่งอีเมลไปได้ไหมคะ
อีเมลก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออ่า japanese ขีด scholarship
ค่ะ
at bg dot mofa dot go dot jp ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับแจสโซ่ล่ะคะ
ก็ของ JASSO เองนะคะถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลก็คือแนะนำคือ JASSO เนี่ยที่สำนักงานนะคะก็จะมีในเรื่องของเอ่อเอกสารของทางมหาวิทยาลัยนะคะที่สามารถเข้ามาดูได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการสอบสำหรับนักศึกษาต่างชาติตรงนี้ก็จะมีข้อสอบเก่านะคะที่ให้ดูได้นะคะนอกจากนั้นก็คือยังมี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
staff เจ้าหน้าที่นะคะในการที่จะให้ข้อมูลมาพูดคุยปรึกษาให้ข้อมูลได้
ให้ข้อมูล ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ส่วนตรงนั้นแล้วก็นอกจากของ JASSO เองซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ามานะคะไม่ต้องกลัวว่ามาถึงเราจะเก็บตังค์นะคะ
ค่ะ ติดต่อไปได้ที่ไหนคะ บริษัทอยู่ที่
ติดต่อมาได้ที่
เอ้ย ไม่ใช่บริษัท สำนักงาน
สำนักงานอยู่
ตั้งอยู่ที่
อยู่ที่อาคารเสริมมิตรชั้นสิบนะคะโทรศัพท์มาสอบถามได้นะคะในเวลาทำการก็คือที่
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์สอง หกหกหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด ถึง แปด นะคะต่อ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งสอง
อืม อือฮึ
นะคะ
หรือถ้าเป็นข้อมูลทางเว็บไซต์มีไหมคะ
เว็บไซต์ก็มีค่ะอย่างที่เรียนไปตอนต้นนะคะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ อี ไอ ซี ขีดตรงกลาง
ค่ะ
bangkok ตัวเต็ม ดอท โอ อาร์ จี
ค่ะ
หรืออีเมลก็ได้ค่ะที่ info at jeic ขีดตรงกลาง
ค่ะ
bangkok dot org
ค่ะ คือจริงๆน้องๆหรือผู้ปกครองที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทั้งสองที่
ต้องค่ะ
ประสานงานกันตลอดอยู่แล้ว ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สุดท้ายก่อนที่จะจบรายการทางแขกรับเชิญมีอะไรที่ต้องการฝากถึงน้องๆคนไทยหรือคนไทยณตอนนี้อีกไหมคะ
あの最後にあの何かメッセージをありますか？
はい。えーさんがつにあの大きな日本で地震がありましたけれども、あの今回の地震にあかあたってはタイの多くの方々から温かいメッセージですとか支援、支援、義援金ですとかをたくさんいただきました。あの日本国民に代表しまして心からお礼を申し上げます。
ค่ะก็คือจากเหตุภัยพิบัติในครั้งเนี้ยค่ะที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น
เพิ่งเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะทั้งสถานทูตได้รับข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจอย่างอบอุ่นอย่างอ่าจากหลายๆฝ่าย
ค่ะ
ซึ่งในฐานะที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วก็ชาวญี่ปุ่นทุกคนก็ขอขอบคุณด้วยใจจริงค่ะ
ค่ะ
震災後、被災にあった東北の学校をはじめ、あの日本の大学や学校は通常通り授業を再開しております。
ค่ะ
ค่ะก็หลังจากเหตุภัยพิบัติครั้งนี้โรงเรียนแถบโตโฮคุอะค่ะที่ประสบภัย
อืม
รวมถึงมหาวิทยาลัยทั่วประเทศญี่ปุ่นก็ได้จัดการเรียนการสอนตามปกติแล้วค่ะ
ตอนนี้กลับเป็นปกติแล้วค่ะ
ค่ะกลับเป็นปกติแล้วค่ะ
อือฮึค่ะ
えーと、多くのタイの学生もしがつには日本に旅立って今元気に勉強に励んでいると聞いております。
ค่ะก็ได้ทราบว่านักเรียนทุนรัฐบาลญี่ปุ่นจำนวน ห้าสิบ คนที่คัดเลือกโดยสถานทูตญี่ปุ่นก็ได้เดินทางไปศึกษาที่ญี่ปุ่นแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือเอ่อเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาได้ไปแล้วอะค่ะก็ทราบว่าทุกคนตั้งใจเรียนอย่างขยันขันแข็งดีมากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
タイの皆様には心配を与えておりますが、ぜひ日本に留学をしてほしいと思っております。
อือฮึ
ค่ะก็คือเอ่อ ชาวไทยทุกท่านอาอาจจะเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าไม่รวมถึงพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากภัยสึนามิอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่อื่นๆในประเทศญี่ปุ่นก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว ก็ก็อยากให้ทุกคนที่สนใจไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะได้ไปศึกษาต่อกันทั่วหน้าค่ะ
ค่ะ
あの大、大使館のホームページやジャスのホームページでは、あの現在の状況や留学生の声を公表してますので、それを参考にしてください。
ค่ะก็คือในเว็บไซต์ของสถานทูตญี่ปุ่นนะคะอ่าหรือเว็บไซต์ของรัฐบาลญี่ปุ่นมีข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศญี่ปุ่นในตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มีความคิดเห็นจากนักเรียนต่างชาติในเกี่ยวกับเรื่องกรณีภัยพิบัติด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เชิญทุกท่านเข้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วคุณทาคาชิมีอะไรจะฝากถึงคนไทยน้องๆคนไทยบ้างไหมคะ
ครับ せーの
เจอกันที่งานแนะแนว
เจอกันที่งานแนะแนวศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นครับ
ศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นครับ
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณคุณฮิโรชิ คุณทาคาชิ แล้วก็คุณตุลและคุณอิงมากนะคะ ที่สละเวลามาเป็นแขกรับเชิญให้กับทางรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการให้คำแนะนำติชมรายการสามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท prointered นะคะ ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หรือส่งอีเมลมาที่ info at prointered dot com ค่ะ และอีก สอง ช่องทางที่สามารถใช้ติดต่อสื่อสาร อัปเดตข่าวคราวเรื่องการศึกษาต่อต่างประเทศได้คือ Facebook ไปที่ facebook dot com slash prointered และ Twitter at prointered ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ ติดตามชมรายการ Focus Abroad ในช่วงเล่าเรื่องเรียนนอกบอกเรื่องทุนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้เราทั้งหมดต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ